สวัสดีครับ พบกับเกม Zelda นะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้ผมมี quest ที่อยากจะมาแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะได้ รองเท้านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะต้องสวมชุดผู้หญิงก่อนนี่นะ ชุดผู้หญิงครบเซตแล้วนะครับ แล้วก็ AI ที่ให้ quest นะฮะ มันจะอยู่ บริเวณเมืองของเกรุโดะนะครับ ตอนนี้มันไม่อยู่ อ๋อ นั่นไง เจอละ มันจะวิ่งรอบเมืองครับ เพราะนั้นเราต้องวิ่งตามมัน ปกติมันจะยืนอยู่ในเต็นท์ตรงนี้แหละนะฮะ แต่บางทีมันก็จะวิ่งรอบเมืองนะฮะ โอเค เนี่ยวิ่งตามไป โอเคฮะ คุยกับมัน นี่ โอ้โห
ああ。
นะฮะ ฉันอายุ 35 แล้ว แต่ฉันก็ยังโสดอยู่เลย ส่วนงานอดิเรกของฉันนะ ก็คือจ็อกกิ้งนะครับ มึงจะบอกกูทำไมเนี่ย <laughs> มันจะไม่คุยกับผู้ชายนะฮะ ต้องปลอมเป็นผู้หญิงนะฮะ โอเค มินาคาระโยคุโมะวารากุโมกัน ถูกพูดว่าทุกคนเนี่ยมองฉันว่าเป็นแบบคนที่พยายามแบบเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ยนะฮะ เธอมาคนเดียวงั้นเหรอนะครับ ถ้าสะดวกแล้วก็ไปกับฉันไหม <laughs> วิ่งบนทะเลทรายเนี่ยนะ นะครับอ๋อ เห็นรองเท้าของฉันไหมล่ะ นี่นะครับ รองเท้าไว้วิ่งบนทะเลทรายนะฮะ <laughs> คุยกับมันเลยนะฮะ มันก็จะจีบเราแบบนะฮะ เราก็บอกมันว่า ฉันน่ะอยากได้รองเท้าของนายนะ อะไรเงี้ยนะ โอเคฮะ คือเราจะมาปล้นรองเท้ามันนั่นเองนะฮะ
ああ。
แต่ว่าเนี่ยมันพูดถึง อัศวินตำนานคนที่ 8 นะฮะ ว่ารู้จักเขาหรือเปล่านะครับ
うん。
เป็นวีรบุรุษของเมืองเกรูโดะนะครับ ปกติแล้วจะมีแค่ 7 คนนะครับ แต่ว่าคนที่ 8 เนี่ยถูกลืมไปนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค อ่ะ รับงานครับ รับงาน
ああ。
โอเค
うーん。
เนี่ย มันก็จะให้รองเท้าบูท สโนว์บูทนะครับ ซึ่งรองเท้าอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนขึ้น ที่ว่าเป็นหิมะน้ำแข็งได้
ああ。
แล้วมันจะวิ่งได้ดีขึ้น นะฮะ โอเคฮะ รับ quest เรียบร้อยแล้ว
はあ。うん。
จุดหมายที่เราจะไปนะฮะ อยู่ตรงไหนนะ อ๋อ นี่ฮะ ดาวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน <laughs> เปลี่ยนเป็นแสงดีกว่านะฮะ โอเค แล้วก็ เราจะไปทำ2จุดเลยนะฮะ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายระหว่างทางกันแล้วกัน โอเค จุดที่วาร์ปมา น่าจะตรงนี้ work สุด โอเค ต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะฮะ ชุดนี้เดี๋ยว หนาวแน่ <laughs> หนาวสั่น หนาวสั่นเลยนะฮะ โอเค ใส่ชุดหนาว เนี่ย แล้วก็รองเท้าบูทที่มันให้มานี่ฮะ สโนว์บูท อ้าว เฮ้ย นะ อ๋อ ยังไม่ได้เปลี่ยนหน้ากาก ก็งงอยู่ว่าทำไมยังหนาวอยู่ โอเค ป่ะ ขึ้นไปทิศเหนือกันนะครับ มันให้เราไปถ่ายรูป รูปปั้นวีรบุรุษคนที่8นะฮะ นี่ฮะ พอใส่รองเท้านี้แล้วมันจะวิ่งได้ดีกว่ารองเท้าทั่วไปนะฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ มีเสียง monster นะ เฮ้ย อย่ามายุ่ง ตีมันหน่อยก็แล้วกัน มาเด้ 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 เพราะว่า item ช่วงนี้ขาดแคลนฮะ แล้วก็ ขอแวะตีก่อนนะ ไอ้หาลาด <laughs> รำคาญ ยิงแม่ง ยิงแม่งทิ้งเลย อุ้ย มากันเพียบแล้ววะ เฮ้ย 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 นี่ไอ้ อะไรวะ โดนลุม โอเค จะเอาเนี่ยแหละ ชิ้นส่วนเพราะว่ามันขาดแคลนอยู่ฮะ แล้วก็ ปีกด้วย ดาบเอาสักหน่อยก็แล้วกัน หมามาอีกละ ทิ้งอันนี้ โอเค ไปแล้ว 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 <laughs> โทษที ของมันขาดฮะ ต้องเก็บ หรือจะพูดตรงๆก็คือ งกของ <laughs> โอเค ขึ้นเหนือ มังกรมานะฮะ มีเสียงเพลงขึ้นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นมังกรสายฟ้านะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้มา หาเงินนะฮะ โอเค รูปปั้นจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยอยู่ตรงหน้าผา เดี๋ยวเราไป อยู่ตรงนู้นก็ได้ งงอีกแล้ว ยังไงเราก็ต้องไปอย่างนี้แล้ว อ่ะ นี่ฮะ ตรงนี้น่าจะได้แล้ว โอเคได้แล้วแหละแต่ว่ามุมมันจะไม่สวยถ้าเราอยากเก็บรูปสวยๆก็ต้องมามุมสูงๆนิดนึงฮะ <laughs> อยากเก็บรูปสวยก็ขึ้นอีกนิดนึง เฮ้ยอย่าตก เอาตกเลยตกเลยตกปุบปุบปับปับ นะตกก็ตก โหตกลงมาสู่เลยอ่ะนี่ฮะมาถึงแล้วนะครับนี่อ๋อตกแค่ชั้นเดียวโอเค วีรบุรุษคนที่8นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะก็ให้เราถ่ายรูปเก็บไว้ครับ แล้วมันก็จะขึ้น quest เลยแต่ถ้าใครมาแถวนี้อยู่แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เลยก็ได้นะ นี่ฮะ โอเคทีนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยดาบมันไม่อยู่ครับดาบมันหายไปครับ เราก็จะไปถ่ายรูปดาบไปด้วยคือ quest นี้เนี่ยมันจะให้ถ่ายวีรบุรุษก่อนครับแต่พอเราผ่าน quest นี้ปุ๊บมันจะให้เรามาอีกรอบหนึ่งเพื่อหาดาบนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปดาบด้วยกันเลย แต่นี้รู้สึกจะมีไรเดลอยู่นะก็ระวังกันด้วยนะครับ ถึงปะวะ โอ้จะไม่ถึงนะ กิน น่าจะมีอยู่ โอเค <laughs> กระโดดเพลิน กระโดดเพลินใช้เพลิน ไอเทมเรามีเยอะ พักฟื้นก่อน เฮ้ยร่วงหมดเลยเหรอพักฟื้นก่อน โอ้ไม่น่าถึงอะ เดี๋ยวนะ เดินไปด้านข้างก่อนแล้วกันได้ปะวะ เฮ้ยร่วงหมดเลยเฮ้ยเอางี้จริงดิ ปะโท เอาเกาะลิงเกาะดิ ประจำเลยฮะชอบทำอะไรให้มันยากขึ้นนะผมอะ ตรงนี้พักได้ปะอ่ะพักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน ฮู้โอเค เอาเฮ้ยไปต่อดิ เอาเราจะหมอบทำไมเมื่อกี้มันแม่งเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียเวลาเลย โอเคตรงนี้น่าจะได้ โอเคเอาใหม่นะฮะโทษทีนะฮะ ผิดพลาดทางเทคนิค โอเค มังกรมาแล้ว เราไม่ได้มาเก็บมังกรนะอ่ะถูกต้องแล้วแหละ โอเค พอจะได้ ไป ไดเนลรู้สึกจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละระวัง ไอ้นี่เราขอฮะ เพราะว่ามันขาดแคลนมากจริงๆไม่ค่อยเจอด้วยไงไม่ค่อยได้มาแถวนี้ เราจะมาฟาร์มก็ไม่เจอฮะเวลาเดินเนี่ยแม่งชอบเจอไอ้ตัวเนี้ย ข้างหน้าน่าจะเป็นไลเนลละ ผม mark หัวกะโหลกไว้ ซึ่งตอนนี้จะเป็นสี silver ละสีเงินละ นั่นไง ใช่ไหมสีเงิน <laughs> ใช่ด้วยนะสีเงิน ตอนนี้น่าจะเก่งสุดแล้วไม่รู้ว่าจะมีสีอื่นอีกหรือเปล่านะ จ๊ะเอ๋ตัวเอง งงง <laughs> ไม่ได้มาสู้ฮะ เนี่ยถึงแล้วนะครับเนี่ยดาบ ให้เราถ่ายรูปเผื่อไว้เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องมารอบที่2นะฮะ ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ้ากลัวเอ๊ะกลัวไม่ชัดนะกลัวไม่ชัดเราก็ถอยไปหน่อยมันจะได้โฟกัสสวยๆหน่อย <laughs> โอเค นี่ฮะ โอเคมีหีบด้วย หีบจริงเปล่าต้องเช็คนะบางทีแม่งเจอหีบปลอมหีบปลอมเป็น monster <laughs> โอ้ได้โล่เลยครับ เก็บ โอเคมาวาร์ปกลับเมือง ต้องปลอมตัวอยู่ปลอมตัวเหมือนเดิมนะกลับไปคุยกับมัน ถ้าปลอมตัวเป็นผู้หญิงมันจะไม่คุย เอ้ยปลอมตัวเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายมันไม่คุย เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเร็วรีบไปรีบไปเดี๋ยวแม่งวิ่งหายไปอีก ดูมันวิ่งไปนู่นละ โอเค
ああ。
ปลอดภัยกลับมาแล้วเหรอ นะฮะดีใจจังเลยฉันเป็นห่วงเธอเนี่ยว่าไง
うん。
วีรบุรุษคนที่8อยู่ไหน ให้มันดูไปนี่อยู่นี่ใจเย็น
うん。
เฮ้ยไหนดูหน่อยดูหน่อยนะอู้ นี่ครับ เฮ้ จริงเหรอเนี่ยเฮ้เป็นไปตามข่าวลือเลยนะเนี่ย
ああ。
สุดยอดเลยฮะสื่อก้อยนะฮะ
うん。
โอเคขอรองเท้าทะเลทรายหน่อย
はあ。
ตามสัญญา แต่ก็นะ ถอดก่อนครับ <laughs> แล้วมันก็ใส่รองเท้าตีนเปล่าเลยนะนี่นะ
えへ。
ฮ่าฮ่าฮ่า โบคุโอโมไดเซสึสเตะ แล้วก็ ไว้ใช้แล้วนึกถึงฉันด้วยนะ <laughs> โอเคแล้วก็ขอรองเท้าสโนว์กลับด้วยนะฮะ ก็คือรองเท้าสโนว์ให้มันครับเนี่ยมันก็ใส่รองเท้าสโนว์โอเค ทีนี้
おう。
อย่าพึ่งไซโยนาระไซโยนาระ
ああ。
อ้าวเฮ้ยมึงหายไปเลยเหรอ ปะโท ต้องกลับไปหามันใหม่อีกรอบฮะมันอยู่ไหนล่ะ อ่ะนั่งนอนอยู่นี่ครับโอเคเนี่ย คือถ้ามันไม่วิ่งมันก็จะนอนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ต่อไปเราจะไปเดทชวนใครเดทดีนะคุยกับมันครับ หลับอยู่ เอ้า หลับอยู่ฮะต้องแม่งเอ้ยเสียเวลา นะ ต้องตั้งแคมป์เลย ถ้าเราฟันมันมันจะตื่นมั้ยวะ ไม่ตื่น <laughs> ฟันมันก็ไม่ตื่นนะฮะ กลางคืนดูดิ กลางคืนมันออกมาวิ่งไหม โอเครู้สึกจะนั่นอยู่
ああ。
เธอเองเหรอมาหาฉันด้วยดีใจจังเลยนะคิดถึงฉันหรือเปล่านะฮะ วันนี้มีอะไรอยากได้ snow อยากได้รองเท้า
お
snow boot ของมึงอ่ะ <laughs> เอ๊ะอยากได้รองเท้า snow เหรอ
はあ。
เอ๊ โบคุฮาคุโมโนะ <laughs> ถ้าให้ไปกูก็ตีนเปล่าเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย เรื่องของมึง
うーん。
เอายังไงดี คาโนโจโนะคิ อ๋อ อุตส่าห์ได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆกับเธอที่นี่แล้วนะฮะ <laughs>
ああ。
โอเค ได้ ฉันมีอยากจะช่วยให้เธอช่วยหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแลกกับรองเท้าสโนว์บูทนะครับ เป็นของขวัญ
ふん。
พูดถึงตำนานรูปปั้นวีรบุรุษคนที่8ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เนี่ย รูปปั้นที่เราเห็นน่ะมันไม่มีดาบนะฮะ ดาบมันหายไปไหนอ่ะ นะครับ ทั้ง7คนเนี่ยมีดาบหมดเลย แต่ว่าคนเนี้ยไม่มีนะครับ โอเค ฉันจะไปหาให้ นี่ฮะ
うん。
ได้
ああ。
โอเคครับ ก็คุยกับมันต่อเลยครับ อ้าว เธอ มาแล้วเหรอ ไม่ไวจังเลย <laughs> ถ้าเรายังไม่ได้ถ่ายรูปก็ต้องไป2รอบนะฮะ อันนี้เราทำแค่รอบเดียวเลย เพราะว่าเราถ่ายรูปเผื่อมาแล้ว โอเค ให้มันดูซะ แล้วก็เตรียมเอาของมาให้กูได้เลย เนี่ย ดาบที่ถูกลืมนะฮะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
ほう。
โอเค เอามารองเท้ามึงอะ
おう。
<laughs> เป็น quest มาปล้นรองเท้าผู้ชายนะฮะ ได้แล้วนะครับ นี่ไง พอเดินบน
うん。
หิมะจะไวขึ้น ส่วนรองเท้าทะเลทรายก็เดินบนทะเลทรายนะฮะ
ああ。
ก็จะดีขึ้น โอเค เรื่องของมึงโชคดีเจอกันใหม่
ああ。
<laughs> ผ่านแล้วนะครับ 2 quest นะฮะ ในคลิปเดียวเลยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูรองเท้ากัน นี่นะครับ ก็จะมีโลโก้สีขาวกับสีน้ำตาลนะฮะ นี่อันนี้วิ่งบนทะเลทราย ส่วนอันนี้วิ่งบนหิมะนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็มาแนะนำ quest เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็เป็น item ที่เอาไว้ใช้เผื่อมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ขอตัดจบเลยก็แล้วกันนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีคลิปมี quest น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอต่อ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย